กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ กิจกรรมใหม่ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือกิจกรรมตามล่า ยี่สิบสี่ เอช อาร์ บวกแปด นั่นเอง คุณผู้ชมครับ ความสวยงามในการเล่นกิจกรรม กิจกรรมที่ทุกคนชอบใจหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่นะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมใหม่ หนึ่ง ชุดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ เออ มาครับ หนึ่งหมื่น บาทคุณผู้ชมทางบ้าน เออ ความเฟี้ยวมันจะอยู่ที่ตรงไหน มันจะอยู่ที่อันใด เราก็มิอาจจะรู้ได้ ขออนุญาตเฉิดฉาย ให้กำลังใจคุณผู้ชมทางบ้าน เนื่องจากจุเกิดความงงนิดหน่อย คุณผู้ชมครับ พอเข้าใจแล้ว ผมพอเข้าใจแล้ว โอเค กดให้ครบ กดให้ครบ หนึ่งล้านนะครับ นี่ นี่ ขาดอีก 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 นี่ นี่น่าจะครบแล้วนะครับ คุณผู้ชม นี่ เอ้ย เฮ้ย ยังไม่ครบอีก นี่ คุณผู้ชม นี่ ครบยัง โอเค ครบแล้วครับ คุณผู้ชม ขออนุญาต รับของรางวัลสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ โอเคครับ คุณผู้ชม จุกกลับมาละ โอเค งั้นเดี๋ยวเราแลกอันนี้ก่อนหนึ่งใบ แล้วก็ที่เหลือ เดี๋ยวเราจะไปเอากันแตกทั้งหมดนะครับ อันนี้มันเป็นกันแตกของของทุกปีนะ รวมกันนะครับ หลายๆคนน่าจะถูกจิตถูกใจสิ่งนี้อยู่ อ่ะ ได้อันเดียวนะครับ นี่ ประมาณนี้เดี๋ยวจูขออนุญาตไปรับของรางวัลสักครู่ครับ หลังจากที่จูได้ทำการรับของมาเป็นที่เรียบร้อย คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูเฉพาะ M ล้วนกันหน่อยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทจะได้ M ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีอยู่ สองจุดหนึ่ง ล้านล้านนะครับ เราก็คำนวณไปนะครับ คิดตามไปด้วยนะครับ คิดซิคิดซินะครับ คาปูชิโน่นะครับ เอสเปรสโซ่นะฮะ อาราบิก้านะครับ เออ คิดกัน คิดไปด้วยกันนะครับ นี่ เฮ้ย สนุกเลยนะครับ เยอะอยู่นะนี่ เยอะอยู่นะนี่ ปึ๊บ สองจุดหนึ่ง เป็น เป็น สามจุดแปด เท่ากับว่าได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านสำหรับ M ล้วนกิจกรรมนี้ มาถึงเรื่องการ์ดของเราครับคุณผู้ชม ขออนุญาตนะขออนุญาตไล่เกลือก่อนนี่ สิ่งใดที่เราคิดว่าเป็นเกลือ เราจงอย่าลังเล ที่จะเอามันออกไปคุณผู้ชมนะครับ สิ่งใดที่เราคิดว่าเป็นเกลือ เอ้ย เอ้ย นี่เอาแค่นี้พอนะครับ ขออนุญาตไล่เกลือสักประมาณนี้แหละนะฮะสัก สักเจ็ดสิบใบนะครับ เออ เรียกว่าไล่เกลือเจ็ดสิบใบแล้วกันนะครับ ไล่ไปเลยเจ็ดสิบใบ เออ ไล่ไปหมดอะเจ็ดสิบใบคุณผู้ชม อืม อืม เดี๋ยวมาดูเกลือจากหิมาลัยซะหน่อย ว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวหรือเปล่าอะเฮืออะเฮืออะเฮือเฮ้อผมว่ามันมาแน่เลยว่าไอตัวเนี้ย หลังจากที่จุได้ทำการขจัดปัดเป่า สิ่งไม่ดีออกไปแล้วนะครับ คราวนี้แหละคุณผู้ชม นี่คือของชิง ของชิงมันก็คือของชิงนะฮะ ขออนุญาตเลือกก่อนนะครับ เอาเป็นอ่า โอ วี อาร์ All ก่อนแล้วกันนะฮะ มัน All เนี่ยเนาะ มัน All เนี่ยมันจะออกอะไรก็ได้ ถูกป่ะ มัน All ไง เพราะว่า โอ วี อาร์ All ก็คือ โอ วี อาร์ All คุณผู้ชมครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของการ์ด หกถึงแปด โอ วี อาร์ All หุยฮะใครวะ มัดเชเหรอ ใครนี่ ใครนี่ โอ้โห ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ใบต่อไป ใบต่อไปขออนุญาตเป็นใบนี้แล้วกันนะครับ โอ วี อาร์ All เฮ้ย ไม่ All อันนี้ไม่ All อันนี้ หกถึงแปด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง คุณผู้ชมครับ หากพูดถึงความร่ำรวย เราก็อาจจะนึกถึงใครหลายๆคน แต่ถ้าเป็นเกมนี้ เรานึกถึงความร่ำรวย เขาจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากพ่อใหญ่อันนี้เท่านั้น พ่อใหญ่อันนี้ อย่าใจเสียครับคุณผู้ชมทางบ้านสำหรับใครที่กำลังใจเต้นตุบตุบตับตับตุบตุบตับตับใจเย็นใบต่อไป หกถึงแปด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง คุณผู้ชมครับ ความรักก็เหมือน FC Online แต่ถ้าเธอชอบทรงยาย เธอก็ทักไปหายายเขาสิ ฝากไว้ให้คิด นี่คือการที่เราชอบทรงยาย ชอบผู้มีวุฒิภาวะ เราก็ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม จิตใจจูมันไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยย่อถอย ไม่เคยที่จะ อมก๋อย ไม่เคยจะบุกกุก สำหรับใบนี้ ผมขอมอบให้หนมน้า เป็นขนมที่ใครหลายๆคนอาจจะชื่นชอบ เพราะฉะนั้น ขอให้ช่องแชทพิมพ์คำว่าหนมน้าให้ผมหน่อยครับ ขออนุญาตเลยนะครับ พิมพ์คำว่าหนมน้าให้ผมหน่อยครับ ผมจะใส่แล้วใบนี้ พิมพ์คำว่าหนมน้าให้ผมหน่อยครับ โอเคครับ มาแล้วครับ หนมน้า หนมจุ มาครับ ใบนี้ไม่มีแน่นอน เอส พี แอล อย่างต่ำ แอล เอ็น ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ไม่เป็นไรครับ ขออนุญาต คุณผู้ชมครับ ขออัญเชิญ ครูที่ให้กำเนิด JuJiJa ผู้ที่มอบพรสวรรค์ให้กับจุได้มาจุติ ปะแป้งหน่อย พร้อมไหมทุกคน จูอัญเชิญร่างของจูมาแล้ว พร้อมไหม one two three ไป และนี่คือ มา ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ คอมเมนต์บอกว่าจุลืมถอดมงคล จุลืม จุลืมถอดมงคลนะครับ คือเรียกครูมาแล้ว แต่ว่าลืมถอดมงคลนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอัญเชิญมาใหม่ คุณครู ผู้ให้กำเนิด ในการเป็นสตรีมเมอร์ของ JuJiJa ได้มาแล้วครับ มาครับ มาแล้ว คราวนี้คุณครูมาแล้ว มา มา โอ้มาแล้วองค์ลงแล้วไอ้สัตว์ องค์ลงแล้ว องค์กูลงแล้วโอ้ยเหี้ยมาหน่อยมาหน่อย ใบสุดท้ายครับคุณผู้ชม ใบสุดท้ายคือของชิง นี่คือของชิง ของชิงก็คือของชิง คุณครูผมบอกว่าเมื่อกี้ แค่ทำให้เอง ใจเสียไปงั้นแหละ แต่คุณครูผมมาอีกแล้ว ครูผมมาอีกแล้วคุณผู้ชม ครูผมบอกว่า มึงอย่าท้อไอ้จุ ครูจะมาประทับร่าง ลูกผู้ชายต้องนับสาม คนอย่างเรา อย่าไปกลัว ครูบอกว่า ครูขอเป่ามงคลให้เอง ขอให้ใบนี้เองลั่นลั่น เพราะฉะนั้นครูจงมาประทับที่เมาส์ของข้าพเจ้า ว่าวแล้วก็ไป มา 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 เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ใบนี้มา เฮ้ย ใครวะ ขออนุญาตมาสรุปผลกันสักนิดนึงครับคุณผู้ชม นี่คือ ตัวชูโรงนะครับโทมัสโรซิกี้โอ้ย โอ้ย แล้วก็มาร์เชลโนบวกเจ็ดบิสลี่บวกเจ็ด อันนี้บวกเจ็ดแล้วก็ไอ้นี่บวกแปดไอ้นี่บวกแปด เออก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ให้กันด้วยขอบคุณมากครับ